รงนี้ ค่อยไปครับ ค่อนข้างที่จะอันตราย อันตรายจนเกินไป
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงสิงสารสัตว์จะเข้ามาใกล้เราครับ เพราะเรามีพลุไฟ
<laughs> สวัสดีครับ พบกับ Benzkung channel ครับ วันนี้ตามที่ผมได้บอกกับท่านผู้ชมไว้เมื่อคลิปที่แล้วครับ ผมจะพาเพื่อน ผมกับเพื่อนตอนนี้คือได้รับภารกิจมาครับ เพราะว่าเราผมเป็นหน่วยข่าวกรองเมื่อคราวที่แล้วครับ แล้วได้มาพบผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์ที่ค่ายทหารตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมได้รับคำสั่งมาครับว่าให้กวาดล้างให้หมด เพราะนั้นแล้วผมจะมาเคลียร์ที่นี่ทั้งหมด อ่า ตอนนี้ยังมืดอยู่ครับ คิวสังเกตทางขวาเลย น่าจะมีเดินให้ป้วนเปี้ยนอ่ะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราจะรอให้มันสว่างกว่านี้นิดนึง อุปกรณ์ระเบิดผมพร้อมนะฮะตอนนี้ ผมบอกไว้เลย เดี๋ยวเคลียร์หมอตั้งก่อนเลย ชัวร์สุด ผมจะเอาเคมอมาตั้งตรงไหนดีวะ ตั้งไว้แถวนี้เนอะยังไงเวลามันมาใกล้เรา มันก็จะบึ้มบั้มไปเอง หรือว่าไงดี
แล้วแต่ครับ หรือว่าจะขยับไปเข้าใกล้กว่านี้ก็ได้
เข้าใกล้กว่านี้จะวิ่งหนีไม่ทันแล้วนะ วิ่งไวด้วยนะ
มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนครับ
ข้างบน ไปดูกัน
แต่เท่าที่ผมดูผมยังไม่เห็นตัวนะ
อืม วันนั้นผมมาเจอบานเลยอะ
เอ่อ
เอาละครับ เริ่มสว่างแล้ว
เดี๋ยว
นั่นไงให้เพียบเลยเห็นมันอะ
มันกด
งั้นงั้นผมวางเคมอตรงนี้นะ
โอเคครับ ผมอยากจะรู้ว่า ผมจะวางไอ้พลุไฟนี้ยังไง
ไม่จะรู้ว่าผมจะวางเคมอไงดีวะตอนนี้
อืม เอาแล้วครับ หกโมงแล้วครับ ใกล้เช้าแล้ว
วางบ่ได้
ผมว่าผม
เอางี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวางตรงนู้นนะ มันน่าจะไม่มีขาตั้งวาง
เอ่อ ไอ้นี่วางกับพื้นยังไงครับ
เดี๋ยวคิวลองยิงดิ ทิ้งกับมือเลย จีเฟี้ยงไปเลยก็ได้
อ๋อ
คิวเห็นเคมอตรงนี้ไหม ลองเอาสโคปส่องดู ไหนวะ วางไว้ตรงไหนวะ นี่นี่นี่
อ่าไม่
เห็นปะ
โอ้โห จะบอกว่าวางในพงหญ้า
เนี่ยเนี่ยเห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยมาไกล
อ่าฮะ อุ้ย
ลองยิงดิ
เชดโดนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย
มาไกลก่อนนะนั่นแหละไอตัวนี้แหละ
โอ้เต็มเลย
ใช่ ลองยิงดิ
เอาไงดียิงมายิงมาเลยปะล่ะแล้วก็ลองยิงระเบิด
ยิง อ่ะ ลองยิงระเบิดก่อนไหมไม่รู้จะระเบิดวันอะ
อ้าวแล้วแล้วของ Benzkung มีอีกเปล่า
ไม่มีแล้วมีอันเดียวนั่นแหละ
อ้าวแล้วยิงทำไมเดี๋ยวเพื่อ มันระเบิดเราก็ใช้งานไม่ได้ดิ
เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ยิงไง
โอ้ยงั้นก็ เอาแล้วนะ
อยู่ไกลไปเปล่า
ผม ผมยิงแล้วนะ
อยู่ไกลไปไหม
อ๋อมันมันระเบิดแรงใช่ไหม
เคมอมก็แรงอยู่นะอ่ะลองดูตรงเนี้ย
ไม่อยากเข้าหัวหนึ่งเม็ด มาไหมมาแล้ว อุ้ยมาเต็มเลย
ใช่ไง
สาม สองหนึ่ง
อู้ระเบิดเว้ย
โอ้ยอึดว่ะนี่ขนาดโดนระเบิดไปแล้วนะ
เราต้องกวาดล้างให้หมด
โอ้โหอึด
ตายแล้วหนึ่ง
โอ้ยแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
คิวระวัง ถอยถอยถอย
โอ้ย
ถอยเร็วถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยวิ่งไววิ่งไวมาก
ถอยมาถอยมาถอยมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อุ้ยจะถึงตัวผมแล้วถึงตัวผมแล้ว หนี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 
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวขาก่อน โอเค
เยี่ยม
เฮ้ยมันไกลเกินมีตัวใกล้ถอยหลังมาก่อน
ขวาขวาขวาเป็นพุ่งขวา อุ้ยอุ้ยอื้อหือ
เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
อื้อหือ
วิ่งก่อน
วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โห Benzkung มันตบ Benzkung แล้ว
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ <laughs> นี่ครับภารกิจกวาดล้าง
ไปสกัดกันแล้วไปไปไป
วิ่ง
อุ้ยลุกหมดลุกหมดนิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> วิ่งวิ่ง
โอ้ย
วิ่งวิ่ง
หนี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  โอ้โหมึงก็วิ่งไวเกิน วิ่งไปไหนครับทะลุดงเลยเปล่า
ทะลุดงก่อน พยายามให้มันติดบั๊กอะ
เอ้ยเอ้ยทะลุดงมันช้ามันช้ามันช้าแล้ว
ถอยก่อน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  มันเหลือตัวเดียวยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวิ่งไวแล้วอะเฮ้ยอะไรวะ
กี่ตัวมากี่ตัว
โอ้โหตามสี่ตัวห้าตัวเลย โอ้โห สุดยอด
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูดิแม่งโหด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอางี้
เฮ้ยโอ้โหตอนนั้นโคตรไวเลย
ผมจะหันไปยิงแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมปืนก่อน
โอ้โหไม่ไหววะคิวมันเยอะเกิน
ไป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  โอ้โหมึงก็วิ่งไวเกิน
อุ้ยอุ้ยตบผมแล้วตบผมแล้ว วิ่งไปวิ่งไป
อืม ขนาดมันโดนระเบิดมันยังไม่ตายเลยอะ
มึงเหลือตัวเดียวแล้วทีนะ ตายหนึ่ง
โอ้ตายสองตายสามแล้ว
หันมาหันมา โอเค เรื่อง
มันมีอะไรให้มั่งวะเนี่ยไม่มีอะไรให้เลย
ไม่มีไปเราต้องกวาดล้างมันให้หมด หมดจาด
โอ้ย สุดไปบางทีอะ อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
จำทางไม่ได้
มานี่มานี่
จำจำทางไม่ได้เลย
ตามมาห้าตัวหกตัวแล้วเมื่อกี้นี่
อืม
ดูกันกระสุนเหลือเท่าไหร่ โอ้โห
โอ้ยเหลือหนึ่งแม็กสองแม็ก สามแม็กสี่แม็ก ห้าหกเจ็ดโอ้ยได้อยู่
ไป ภารกิจกวาดล้าง เราต้องกวาดให้หมด
โหแต่เมื่อกี้มันเยอะนะเยอะมากด้วย
<laughs> เอางี้
อุ้ยระเบิดลง
แพะ ใช่ปะ
แต่ไม่รู้ว่าลงตรงไหนแต่เสียงระเบิดดังมาก
เราจะล่อมันออกมา เมื่อกี้เราอยู่แล้วมันกรูนเข้ามา เราต้องอยู่ห่างๆแล้วยิงมันให้มันมาทีละตัว
Benzkung อะต้องเก็บปืนแล้ววิ่งมันถึงจะเร็วกว่า วิ่งถือปืนจะช้า
เราพร้อมบวกไง
อืม กดแต่แรกอะมันก็มีช้านะแต่แป๊บเดียวมันวิ่งตามอะไรวะติดตูดอีกแยะ
ติดสปีด
โคตรเร็วเลย
<laughs> ติดสปีด มาไวจัดอะ เอาแหละ สู่จุดมุ่งหมายอีกครั้ง
อืมด่านนี้ปืนสั้นไม่ต้องใช้เลย
ใช้ได้ กดสักโม่หนึ่ง
นี่ผมใช้ปืนแรงเลยเนี่ยปืนไอเนี้ย เอดีอ่ะ นี่ไงออกมาตัวแล้ว นะอยู่ตัวเดียวเอาไง
ระวังนะมีทางขวาตัวหนึ่ง
นะ
ทางขวาดงไม้เนี่ย เห็นเดินอยู่ตัวหนึ่ง โอ้โห
โอ้โห นี่ซ้าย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 อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่ซ้ายนี่ เนี่ยออสออสออสอยู่เนี่ย
โอ้โหดอด
เห็นไหมครับเห็นตัวยัง
เจอฟาร์มาร์ทหน่อยเป็นไง
เนี่ย ผมยิงเลยนะเอาเปล่า
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอาหัวไปดิเอาหัวไปอืม
โอ้
โอ้โห โอ้ยปืนแรงนะเนี่ย สุดจัด
คิววิ่ง
มาอีกแล้ว
วิ่ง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 
โอ
วิ่ง้ก่อน
ย
วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนเลยวิ่งเอาเน้นเน้นวิ่งตามทางนี่แหละ กี่ตัววะน่ะ
นี่ ชิบหายแล้วปืนขัดลำ
ตายหนึ่ง
ตายสอง ตายสาม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค โอ้โห โหดไป
เฮ้ยนั่นใครอ่ะคนเหรอ อ๋อซอมบี้ เอาล่วงดิครับ เอา เอา เอา
เฮ้ย
เฮ้ยตายวิ่ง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 
โอ้โห
อือหืออุ้ยตบผมมันตบผม มันตบผม
จัดการไปแล้วจัดการไปแล้ว
นี่นี่มันยังวิ่งตบผมอยู่เลย
เรายิงได้ทีละนัด
โอ้ย เลือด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 ออกแล้วเลือดออกแล้วหนีก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เลือดออกแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้โหมันยังวิ่งตามอยู่เลย เฮ้ย
ไป
Benzkungต้องยิงปะทะก่อนผมต้องพันแผลแล้วไม่งั้นผมหน้ามืดแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ยตายห่าแล้ว
กระสุนหมด
ชิบหายแล้วถ้าถ้าผมไม่พันแผลตอนนี้ผมหน้ามืดแล้วเนี่ย
มันเอ้ยกระสุนคักคักอีก อย่าพึ่งคิว
ไม่ทันแล้วมันตาม Benzkung มันตาม Benzkung ไม่ได้ตามผม
โอเค ฮ่า น้ากับมืด โอ้โห
โอ้น้ำมืดเหมือนกัน น้ำมืดเหมือนกันชิบหายแล้วหลอดไอเนี้ยน้ำเกลือลดเลยอะ
ใส่กระสุนก่อน โหมันตามเราอย่างเดียวเลยนะมันตามตามเสียงปืนเลยอะ
โอ้โหนี่หมดจะหมดแม็กแล้วนะหมดแม็กโอ้โหยังไม่ตายอีกไอ้เหี้ย
<laughs> ถอยถอยถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย ยิงแล้วถอยเลย
โอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้กี่เม็ดวะเนี่ย หืม
โอ้ฟาร์มัสก็ไม่เหลือกระสุน
หืม
กระสุนไม่มีแล้ว ตอนนี้
ลูกหมดอีกไอ้หอกเอ้ย
ถอย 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 ถอย
เฮ้ยปืนนี้เข้าหัวสามเมตร นี่
โอ้ยสุดยอดว่ะ
วัดดิ
สุดยอดว่ะ
ปืนนี้เข้าหัวสามเมตร
สุดยอด สุดยอด
อุ้ยโอ้โหแต่แต่น้ำเกลือผมลดลดแรงเลยอะลดไปครึ่งรอดอะ
มานี่ ไม่ได้ว่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้ มีวิตามินกินไหม
มีมีครับเดี๋ยวก่อนนะ
กินวิตามินไว้ก่อนเลย
ลองดูเฮ้ยวิตามินไม่มีครับมีแต่ยาอย่างเดียว
อ่ะ เอาวิตามินเลย อ๋อ เดี๋ยวเราป้อน
เดี๋ยวกินยาด้วย อืม
ไปสองเม็ด
อ่าคือละคือละ อ่าวิตามินวิตามิน โอเคครับผม อ่า ดื่มน้ำดีกว่า ดื่มน้ำหน่อย
โหยังโหด ตายไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
โอ้เยอะนะเป็นจะเป็นสิบได้มั้งเนี่ย
เอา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  ก่อนอื่นก็ กระสุนมีอะไรบ้างวะเนี่ย จุดสามศูนย์แปดล้วนๆเลย
เออเติมเติม <chuckles> เติมลูกศูนย์ก่อน
มีจุดสามศูนย์แปดล้วนๆเลย
ตอนนี้ ลูก เอ เค ผมไม่ต้องอันนี้ละเอ้ยลูก M เอ็ม สิบหกไม่ต้องเติมแล้วครับหมด
ไป
เติมลูกอันนี้อย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะต้องดูปืนด้วยว่าปืนรูนไปเนี่ย ต้องซ่อมปืนด้วย
อันนี้ทำไมมันใส่เทียนัดวะ
เออใช่อันนั้นใส่ทีละนัด
เราต้องใส่เองด้วยนะ ไม่แต่มันยัดไปข้างในตั้งสี่เม็ด แต่ลองกัน
เออเราใส่ไม่ได้ครับ
นี่ไง ตบ นี่ไง
ตบตบตบ
นี่ <laughs> มันไม่ฟูลออโต้ให้เหรอ
เออเป็นคงต้องเอาอันนั้นอะแล้วก็ยิงเข้ายิงเข้าหัวอย่างเดียวอะ
อ๋อมัน
เดี๋ยวนะ
ไม่มีสโคป
ปืนปืนปืนลากปืนดิโอ้ยปืน ปืนจะพังปืนจะพัง
ตอนนี้คือไม่มีไม่ไม่มีสโคป
ปืนจะ ไอ้แล้วก็ไอ้ไอ้ scope ที่ผมมันใช้ได้ปะล่ะ
พอสอะไรนั่นเหรอไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
ไม่เป็นไร ศูนย์หยาบนี่แหละ
เดี๋ยวนะ โอ้โหแบบนี้ damage เลยไอ้ เอ็ม สิบหก เดี๋ยวใจเย็นรอผมด้วยผมซ้อมปืนก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราไปล่อมาให้
โหแต่ลูกเอ็มสิบหกผมหมดว่ะ
โหดครับ ใช้ปืนอื่นอย่างเดียวตอนเนี้ย
โหลูกไอ้นี่ก็เหลือแค่ยี่สิบกว่าเมตรเอง ไป
เหมือนเจอตัวหนึ่ง ข้างหน้า
มายิงล้อมาเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่เก็บหัวสามเม็ด จะได้ประหยัดลูกกระสุนหน่อย อื้อหือ เข้าหัวปะ เอาให้เข้าหัวนะ อ๋อสไนเนี่ยเป็นอะไรที่แรงนะจริงๆมันน่าจะ เม็ดสองเม็ดก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะ มาดิ
นู้นในป่าในป่า
ของผม โอ๊ย
เฮ้ย
ซ้าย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 
<laughs> มาจากไหนวะ
โอ้โหมายังไงวะเนี่ย โอ้โหมันตบผมแล้ว
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
นี่อ่ะเข้าหัวไปดิ เข้าหัวไปดิ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
เหมือนวิ่งมาตัวหนึ่งเห็นปะ
อ๋อ
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายซ้ายซ้ายคิวลองซ้ายเลยถอยมาก่อนเลย วิ่งก่อนเลย <laughs> เฮ้ยถ้ากูเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มานะมึงเจอกู
นั่นไงนั่นไง
สอยมันไกล
อื้อหือไอสัตว์เดินพอดีดีนะยังไม่ยิง
ๆนั่นแหละเยี่ยม
อืมเข้าหัวไปหนึ่งเม็ด โอ้ยไม่โดน เอา
อืม
หงายท้องไปดิ อืม อืม อืม
อืม
เฮ้ยลูกกระสุน Benzkung กับลูกกระสุนผมอะชนกันเมื่อกี้เนี้ย
จริงปะ
เออ เห็นประกายไอ้นั่นเลยอะ เฮ้ยซ้ายมา Benzkung ยิงตัวขวาไปเดี๋ยวผมยิงตัวซ้าย นี่อ่ะเอามาดิ
ไม่ตายดิ
เอามาดิ
ถอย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 ก่อนคิว
สกัดกั้นไว้
อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เราหลับแล้ว โดนตบทีเดียวหลับเลยเมื่อกี้เนี้ย คิวเป็นไงบ้าง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีอยู่
ไป เออมันมัน
โอ้ตามสองตัวเลย
เออโอเคดีแล้วแหละ พอเราหลับ เฮ้ยตื่น ตื่นก่อนเออเออเออ แม่งตบเขาหัวเลยเหรอวะเนี่ย ไม่เกรงใจหมวกกันน็อกที่กูใส่เลย
<laughs>
โอ๊ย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 หลับอีกแล้วครับท่าน
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยตบกูอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ยไม่คิดถึงไม่นึกถึงแล้วว่าจะมาถึงจุดนี้
ผ่านแล้ว
<coughs>
โอ้โห มึง เว้นเว้นระยะห่างให้กูมั่งสิ
ขอพันยาก่อนพันยาก่อน
พันยาได้ป่ะ
กำลังจะพัน กระดูกหักกระดูกหักกระดูกหัก
โอ้ เดี๋ยวนะเบนคุงเกมเนี้ยเรายิงโดนกันเองได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมโอ้โหงานเข้า
ใช่ ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อะตอนที่ผมยิงมันนั่นแหละมันวิ่งตรงไปตรงเบนคุงอ่ะน่าจะโดนเบนคุงไปด้วย
กระเออถึงว่ากระดูกหัก
โอ้โหแปลว่าแน่นอนผมยิงโดนเบนคุงแน่
เออ คิวหากิ่งไม้ให้หน่อย
จิบหายแล้ว
กิ่งไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควรต้นไหนได้บ้างวะเนี่ย ต้องต้นเล็กๆพุ่มเล็กๆใช่ไหม
โอ้โหกางเกงรูนเลย
นั่นแหละผมน่าจะยิงโดนเบนคุง
กางเกงรูนกางเกงรูนตอนนี้
เจอแล้วเจอเจออันนี้ละ เจอกิ่งไม้ละ
เออ เออ
อ้าวเฮ้ยเจอดงไม้เนี่ยมันมันอันนี้ไม่ได้วะ
โอ้ เดินไม่ได้ด้วยเดินแล้วจะหลับเลย โอ้
นั่งก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงพักก่อนนั่งลงพักก่อนผมกำลัง
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะฮะ ผมก็ทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จครับ ผมคงต้องโทรรายงาน ผู้พันครับว่า พวกเราทำไม่สำเร็จครับ แล้วอย่าลืมติดตามผมด้วยนะฮะ ฝากกดติดกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไป คลิปหน้าจะมีคำตอบให้กับคุณครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ แล้วกดไลค์ให้กับผมนะฮะ ก็ขอให้ท่านโชคดีตลอดชีวิตแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ